สวัสดีครับ วันนี้มาเปรียบเทียบ สอง รุ่นระหว่าง realme สิบสาม ห้าจี กับ OPPO a3 pro ห้าจี นะครับ ราคางบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอ่ารุ่นแรกอยู่ที่ realme สิบสาม ห้าจี ก่อนเลยนะครับผมนะฮะจะสังเกตได้ว่าตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง เลยความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus นั่นเองนะฮะมาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับตัวนี้อยู่ที่ refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยครับเพื่อนๆนะฮะนะให้ดูเรื่องของการออกแบบดีไซน์กันนะครับแหมนะครับด้านขวาก็เป็นเร่งเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็มีปุ่ม power หรือสแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะครับข้างหลังก็ออกแบบดีไซน์เป็นกล้องกลมนั่นเองนะครับตัวนี้ผิวสัมผัสเป็นผิวด้านนะอ่านะครับชุดกล้องหลังเนี่ยนะฮะมาความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านกับ สอง ล้านพิกเซลนะฮะเป็นตัวเด่นตัว depth sensor นะครับเป็นหลัง ห้าสิบ ล้านเนาะส่วนกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดสูงสุด สิบหก ล้านพิกเซลเลยนะครับนะฮะตัวนี้ยังมาพร้อมกับ ซี พี ยู Dimensity หกพันสามร้อย นะครับ ห้าจี เลยนะครับนะฮะนี่ Octa Core สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะฮะชิป หก นาโนเมตรเนาะนะครับใช้งานไหลลื่นแน่นอนนะครับแล้วก็แรมให้มา สิบสอง กิกนะครับแล้วก็ความจุเป็น สองห้าหก เลยนะครับสามารถเพิ่ม Memory Card ได้นะครับนะฮะมาพร้อมกับ จี ที Mode ด้วยเนาะแล้วก็แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับ fast charge สี่สิบห้า วัตต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสี่ ด้วยนะครับผมนะฮะนี่เอาพาพามารับชมให้เพื่อนๆนะครับแนะนำเป็นแนวทางเนาะนะครับว่างบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยหรือว่า เก้าพัน เนี่ยได้ตัวไหนมั่งนะครับนะฮะแล้วก็เหมาะกับใช้งานประเภทไหนเล่นเกมไหมใช้งานยังไงอะไรเนี่ยฮะ refresh rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับเพื่อนๆนะครับเน้นถ่ายรูปไหมเน้นเล่นเกมไหมนะครับ ซี พี ยู ก็แตกต่างกันนะครับเห็นไหมฮะ refresh rate นะครับสามารถปรับสูงได้เลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เล่น พับจี แอล วี สบายเลยนะครับนะส่วนสเปคไส้ในเนี่ยก็อยู่ด้านตรงนี้นะครับสามารถเพิ่มแรมในตัวได้อีกนะครับ realme นะครับเพิ่มได้อีกสิบสี่เลยนะครับนะฮะเห็นไหมฮะ ซี พี ยู ก็เป็นตัว Dimensity หกพันสามร้อย นะครับเล่นเกมสบายเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วมีในเรื่องของตัว จี ที Mode เนาะนะฮะตัวนี้ก็คือเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับนะฮะส่วนกล้องหลังก็ ห้าสิบ ล้านพิกเซลจะไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่านะฮะก่อนหน้านี้เคยลงไปหมดแล้วนะครับผมนะฮะก็เปิดกล้องให้ดูเฉยๆนะฮะอ่าอันนี้ก็ in-sensor zoom นะครับนะฮะอ่านะครับทั่วไปนะครับฟังก์ชันกล้องเนาะนะครับส่วนกล้องหน้าก็ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะอ่านะครับดีไซน์ออกแบบสวยเลยนะครับตัวนี้มาด้วยกันสองสีเขียวกับดำนั่นเองนะครับนะฮะราคาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนะฮะ realme สิบสาม ห้าจี นะครับนะฮะว่าเหมาะกับเล่นเกมไหมหรือถ่ายรูปไหมอย่างนี้นะฮะตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็แนะนำให้นะครับว่าอยากได้สมาร์ทโฟนนะฮะงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเนาะนะครับก็พามารับชมนะฮะสองรุ่นเลยนะครับผมนะฮะ นะฮะ นี่นะฮะ อ่าหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสอง นะครับผมนะฮะอย่างที่บอกเนาะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ซี พี ยู Dimensity นะครับผม แรม สิบสอง สองห้าหก นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น Oppo นะฮะ เอ สาม Pro นั่นเองนะครับผม ห้าจี ราคาเท่ากันเลยนะครับ นะฮะดีไซน์ตัวนี้ก็เป็นแนวกล้องนะครับก็คือเป็นแนวตั้งนั่นเองนะฮะ ข้างหลังรู้สึกจะเป็นผิวขัดมันด้วยนะฮะเงาๆหน่อยเนาะ นะฮะด้านข้างก็ขอบข้างเงาอยู่แล้วฮะ หน้าจอพอๆนะครับ หกจุดหกเจ็ด เนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส นะครับความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นั่นเองนะครับผม นะฮะจอเป็นตัว แอล ซี ดี หรือ ไอ พี เอส นั่นเองนะครับ นะฮะตัวนี้มาพร้อมกล้องหลังเนี่ยเท่ากันเลย ห้าสิบ ล้าน สอง ล้านนะครับส่วนกล้องหน้า แปด ล้านเท่านั้นเองนะครับ นะฮะ ซี พี ยู เป็น Dimensity หกพันสามร้อย ชิปตัวเดียวกันเลยนะครับ มีสองสเปคเลย แรม หกร้อยยี่สิบแปด กับ แรม แปด สองห้าหก นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวแบตเตอรี่เหมือนกัน ห้าพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ fast charge สี่สิบห้า วัตต์ นะครับ ดูในเรื่องของตัว refresh rate นะครับ อัตรา refresh rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะฮะอ่านะครับ นะฮะเดี๋ยวดูเรื่องไส้ในนิดนึง ตอนนี้รันบน ColorOS นะครับ สิบสี่ เนาะ ซี พี ยู ตัวเดียวกันเลยนะครับผม นะครับแรมพัดได้ไหมเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งอ่าเพิ่มแรมในตัวได้อีกนะครับ อ่านะครับผม นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีไซน์สวยหรูเลยนะครับสำหรับตัวนี้มีสีม่วงกับสีดำนะเอาง่ายๆนะครับ นะฮะ นี่กล้องหลังนะครับ อ่าก็ซูมเท่ากันนะสองเท่าเหมือนกัน นะฮะ ฟังก์ชันกล้องก็ประมาณนี้นะฮะคล้ายๆตัว realme สิบสาม ห้าจี แหละนะฮะอยู่ที่เพื่อนๆชอบรุ่นไหนนั่นเองนะครับ งบอยู่ที่ เก้าพัน นะฮะอ่านะครับ ข้างล่างก็มีแจ็ค สามจุดห้า ให้นะครับมีลำโพงเนาะ เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับตัวนี้ อ่านะครับ ยู ไอ ใช้งานง่ายๆเลยนะฮะสำหรับตัว Oppo นะฮะนี่ ให้ดูเรื่องสเปคราคานิดหนึ่ง นะครับอ่าขออภัยในกล้องไม่โฟกัสนะครับ แรมหกร้อยยี่สิบแปด เจ็ดพันสี่ร้อยนะครับแล้วก็แรมแปด สองหก แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นะฮะชุดกล้องหลังเท่ากัน ซี พี ยู ตัวเดียวกันเลยนะครับข้อแตกต่างคือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะฮะ ทาง Realme เนี่ยเป็น ห้าพัน แต่ว่าตัว Oppo ห้าพันหนึ่ง นะครับ และเรื่องของแรมนะครับถ้าเป็น Realme เนี่ยแรมสิบสอง แต่ถ้าเป็น Oppo เอ สาม Pro เนี่ยเป็นแรมแปดนะครับสองห้าหกนะฮะราคาเดียวกัน นะฮะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับวันนี้พามารับชมสองรุ่นด้วยกันเนาะ นะฮะ Oppo ตัว เอ สาม Pro กับ กับ realme สิบสาม ห้าจี นั่นเองนะครับนะครับ คล้ายๆกันนะฮะ ซี พี ยู นะครับสเปคคล้ายๆกันเลยนะครับผมนะฮะอยู่ที่เพื่อนๆชอบว่า ชอบอ่าตัวไหนมากกว่านะครับในงบราคาไม่เกิน เก้าพัน บาทนะครับผมนะฮะนี่ฮะเล่นเกม อาร์ วี พับจี หกสิบ เฟรมนะครับผมนะฮะ เล่นดีทั้งคู่นะครับผมนะอยู่ที่ชอบเลยนะฮะวันนี้พามาชี้เป้าเลยนะ นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมนะฮะก็ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับหวังว่าครบ เดี๋ยวคลิปหน้าครับก็เดี๋ยวพามาอัปเดตครับว่าจะเป็นรุ่นไหนต่อสวัสดีครับ